ย ตำบักหุ่ง มากินนำกันแหน่ เส้นมาม่า ผักกาดแก้ว บักถั่วอิหยังแหน่นั่น มากินเป็นหมู่กันแหน่พี่น้องเอ้ย โอ้ย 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 บ่มีหมู่กินเด้ บ่แซ่บได้กินผู้เดียว มากินเป็นหมู่แหน่ ตำบักหุ่งนี่ กินผู้เดียว บ่แซ่บ บ่อยากดอก อยากกินแต่บ่มีหมู่กิน คำแรกก็ได้เรื่องอยู่เด้อล่ะ เผ็ด ต้มมาม่า เส้นมาม่า เส้นขนมจีน มีอยู่หั่น คร้านต้ม มันต้มโดน <laughs> มาม่ามันต้มคราวเดียว ได้เรื่องอยู่ตั๊วล่ะ ได้เรื่องอยู่พี่น้อง แก้เผ็ด <laughs> ตามภาษาคนเหงา ไปละค่ะ เจอกันปีหน้า <laughs> ปีละคลิป